Ready? Three, two, one. โอ้โอเคกลับมา โอ้มา เฮ้ยโดนขัง ทำไงดีเนี่ย ปล่อยเดี๋ยวไปปล่อยไป ปล่อยดิ ไอตะวัน ไม่ปล่อยกูวะ ปล่อยน้อยปล่อยน้อย ช่วยด้วย เออสงสารกูเหรอ เอาไปก่อนเถอะ อย่าขังกูเลย เอากูออกไปก่อน กูทำอะไรผิดวะ กูทำอะไรผิด อ้าวอ้าวหาย เปิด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  เปิดสิเปิดสิ ไม่ต้องรออะไรอีกวะ รออะไรอีก โอเค เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวกูมา อืม อืมวิธีแบบชาวล็อกชาวล็อก ไม่ไปวะ ไปดิไปดิกูทีพีไปแล้ววะ โอเค เฮียโผล่ที่ไหนเนี่ยเยสไอ้ดวงตาเอนเดอร์เฉย เคสแม่ดีว่ะมาพีพี โอเคโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยมึงใครเนี่ย โอเคนะฮะยังดีเอ้ยเอนเดอร์ ไม่เอนเดอร์ดิ พูดพูดผิดตั้งแต่เมื่อกี้ละมันชื่อว่า Spider Monkey แม่มึง โอ้ดีเอนเดอร์ของแท้ เฮ้ยชาวล็อกชาวล็อกช่วยด้วยชาวล็อกมาแล้วอ่ะนายมีนายมีอาวุธเหรอฆ่ามันดี อือหือ ไม่อยากได้เท่านี้ เนื้อเน่าๆ หาดินก่อนหาดินก่อน เฮ้ยเคลียร์กับบ้านคนอื่นดีกว่า เคลียร์ไม่ได้ด้วยแม่มีบัฟโคเทคกันทั้งนั้นเลย โอ้ยโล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 ขุดขุด ขุดขุดเข้าไป เฮ้ย ต้นไม้ตำนาน ไม่กูอืดๆวะ เฮ้ยเฮ้ยเออเจอดักเกียนจบ แม่งเฮ้ย ทีพีไปหาก่อน เออแล้วกูจะทีพีทำไมกูถึงร้านค้าแล้วเนี่ย เอาไว้ทีพี เอาเอาเฮียติดไฟเลย ร้อนแรงเลยกูร้อนแรงร้อนแรง ไอ้เกียร์มันเป็นใครเนี่ย ใครทำตะวัน ชิบหายเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ใครทำวะ มึงใครเนี่ย เย็ด เฮ้ย มึงหยุดนะมึง อ๋อยังไงเนี่ยตะวัน เย็ดเลยสองพันด้วย เอาก่อนนะตะวันกูจบไปยังไง ไม่ตอบงั้นกูไปที่อื่นก็ได้วะ ทีพีอะไรวะจำไม่ได้แล้ว ใช่วะ โอเค บ๊ายบาย แต่มา อยากได้ไดมอนด์ แล้ววันนี้ก็จะทำอะไรให้ท่านผู้ชมดูดีวะ เร็วสิเร็วสิ โอเค ไปแล้วที แถวนี้แม่งเกาะ แล้วกูจะไปไหนอ่ะ โอ้โอ โอเค ได้เวลาหาของแล้ว วัววัววัวเสร็จกูวัววัวตายวัวตาย อ้าว what the fuck บู เก็บดินก่อน แต่ที่เราต้องมีต้องคือไม้ ต้นไม้แถวนี้แม่งก็นั่นหมดแหละ ต้นไม้ โอ้ยหาต้นไม้ไม่ได้เลยแถวนี้ แกะแกะ แกะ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  โอ้ยอย่าหนีดิ จะเวียนหัว ได้ขนแกะ เนี่ย เฮ้ยแหลกเว้ย อืมจะไปหาไม้ที่ไหนเนี่ย อืมเซ็งเป็ดเป็ดอยู่กับใครก็อยู่ไม่ได้กูอะ เจอของดี เรามีเป็นสวนแล้วเว้ย